สวัสดีค่ะ FC ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวพามาชมบอนสีสวยๆของพี่จินนะคะ เนี่ย ต้นนี้ชื่ออะไรคะพี่จิน
มณีล้อมเพชรจ้ะ
ด่างทุกต้นเลยนะคะ ด่างทุกต้นเลยเนาะพี่จินนะคะ วันนี้ป้าแมวฝากเบอร์พี่จินก่อนนะคะ FC นี่จ้ะเบอร์พี่จินนะคะ โทร add ไลน์หาพี่จินได้นะคะ FC ค่ะพี่จินวันนี้พี่จินเขาจัดส่งฟรีนะคะ FC จัดส่งฟรีนะคะ ค่ะ เบอร์พี่จินนะคะ อย่าลืมโทรหาพี่จินค่ะ โทร add ไลน์ หาพี่จินเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวป้าแมวพามาดูมณีล้อมเพชรค่ะ FC เนี่ยนะคะ ด่างแบบนี้เลยค่ะ FC เนี่ยนะคะ ออกด่างเหลืองด่างออกด่างชมพูนะคะ อันนี้ก็ด่างหน้าเดิมๆนะคะนี่นะใบนี้ก็ด่างสวย สวยทุกต้นนะคะ FC สวยทุกต้นเลยนะคะ นะคะ อันนี้เริ่มเปิดด่างมาแล้วนะคะ เปิดด่างมาแล้วเนาะอันนี้ก็ด่างมานะคะนี่นะ เนี่ยหลอดใหม่ก็มาด่างแล้วนะคะมณีล้อมเพชรค่ะ FC ราคา200นะคะ ทุกต้นนะคะ200ส่งให้ฟรีค่ะ จัดส่งให้ฟรีนะคะ FC มีอยู่แค่6กระถางนะคะ200 บาทจัดส่งฟรีค่ะมณีล้อมเพชรด่างสวยๆแบบนี้นะคะ FC ด่างสวยๆเลยค่ะ มีอยู่6กระถางค่ะมณีล้อมเพชรด่างนะคะ ค่ะ ต่อมาด้านนี้เป็นบัวกันหาค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นบัวกันหาเป็นฟอร์มกอเลยนะคะ FC มีอยู่2กระถางนะคะ กระถางละ150 บาทค่ะ บัวกันหาส่งให้ฟรีนะคะนี่นะ ตัวบัวกันหาเวลาโตไปเขาจะสวยนะคะ มีอยู่2กระถางค่ะ กระถางละ150 บาทส่งจะส่งฟรีจ้ะ ต่อมาด้านนี้ ด้านนี้ชื่ออะไรจ๊ะพี่จิน
แดงสยามจ้ะ
แดงสยามนะคะ FC แดงสยามนะ แดงสยามนะคะ เป็นฟอร์มกอค่ะ ฟอร์มกอละ150 บาทนะคะ จัดส่งให้ฟรีค่ะ FC ขอให้ซื้อ สองกระถางขึ้นไปนะคะ จัดส่งฟรีนะ
จ้ะจ้ะ
สองกระถางนะคะสองกระถางจัดส่งให้ฟรีค่ะ ค่ะ แล้วมาด้านนี้นะคะ ด้านนี้ค่ะ เทพสายลุงนะคะ พี่จินขอ50 บาทมีอยู่ต้นเดียวนะคะ เทพสายลุง50 บาท อันนี้เป็นสีมหาโพธิ์นะคะ FC สีมหาโพธิ์เนาะ ค่ะ สีมหาโพธิ์เป็นฟอร์มกอก็มีนะคะนี่นะสีมหาโพธิ์ฟอร์มกอค่ะ ขาย70 บาทนะคะ สีมหาโพธิ์เนี่ยค่ะ กัดสีมาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ระหว่างราคา70 บาทกับ50 บาทนี่ขอให้ซื้อ3ต้นขึ้นไปส่งให้ฟรีนะจ๊ะ อันนี้ป้าแมวแยกราคาให้นะคะ ค่ะ70 บาทกับ50 บาท ขอให้ FC ซื้อ3ต้นขึ้นไปนะคะ จัดส่งให้ฟรีค่ะ เดี๋ยวป้าแมวจะอ่านชื่อให้ฟังนะ มีเทพสายลุงต้นเดียวนะคะ50 บาท แล้วก็สีกาญจนา50 บาทค่ะ ส่วนสีมหาโพธิ์นะคะ70 บาทค่ะ แล้วก็มาด้านนี้ค่ะ เวทมรกตเวทมรกตเอาไป50 บาทเลยนี่นะคะ เวทมรกตด่างแบบนี้นะคะ เวทมรกตก็50 บาทจ้ะ เวทมรกตมีอยู่3ต้นค่ะ ค่ะมาด้านนี้นะคะ ด้านนี้เป็นพิษณุโลกนะคะ FC พิษณุโลกนะคะ ราคาอยู่ที่150 บาทจ้ะจัดส่งให้ฟรีนะคะ พิษณุโลกค่ะ นี่นะคะ กัดสีสวยๆมาแล้วนะคะ พิษณุโลกค่ะ150 บาทจัดส่งให้ฟรีจ้ะ ต้นนี้จะเป็นสีปาดนะคะสีปาดฟอร์มกออยู่ในกระถาง3ต้นนะคะ150 บาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ150 บาทจัดส่งฟรีค่ะสีปาดนะคะในกระถางมี3ต้นจ้ะนี่นะคะสีปาด ค่ะแดงๆเนี่ย FC จะป้าแมวมันทำไมไม่บอกแดงๆแดงๆเนี่ยชื่อปลายน้ำนะคะปลายน้ำราคา50 บาทจ้ะนะคะ50 บาท จ้าต่อมาด้านนี้เลยค่ะรักเอ้ยรักเอ้ยราคา150 บาทมีอยู่3กระถางนะคะ150 บาทส่งให้ฟรีค่ะรักเอยด่างมาแล้วนะคะด่างมาแล้วจ้ะมีอยู่3กระถางค่ะรักเอยนะคะ150 บาทเกาะเกตต่อไป150 บาทเท่ากันจ้าจัดส่งฟรีถือว่าได้ต้นละ100 บาทแค่นั้นเองนะคะเกาะเกตนะ นี่นะคะด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะซื้อให้ซื้อ2กระถางขึ้นไปนะคะ จัดส่งให้ฟรีค่ะแต่ราคา50 บาทกับ70 บาทให้ FC ซื้อ3กระถางนะคะจัดส่งให้ฟรีค่ะนี่นะคะวันนี้พี่จินจัดส่งฟรีเลยนี่นะคะชายชนแดงสวยๆแบบนี้เลยค่ะทุกกระถางนะคะ150 บาทจัดส่งฟรีค่ะ FC 150 บาทนะคะ จัดส่งให้ฟรีค่ะชอบกระถางไหนโทรหาพี่จินนะคะนี่แดงทุกกระถางค่ะไม่ต้องกลัวเลยนะคะ หลอดใหม่ออกมาก็แดงสวยๆเลยจ้ะนะคะ ค่ะด้านนี้ชายชนนะคะชายชนแดงจน แทบจะหมดใบแล้วนะคะเกือบเป็นสิริพรแล้วนะ นี่นะคะ เหลือเขียวนิดเดียวนะคะนี่นะจ๊ะจ้ะก็ไป150 บาทเท่ากันนะคะ150 บาทเท่ากันจ้ะ ส่วนมาต้นนี้โอ้ยต้นนี้ มงคลปฐมค่ะ FC มงคลปฐมด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะมงคลปฐมนะคะ เอาไป150 บาทจ้ะจัดส่งให้ฟรีเหมือนกันนะจ๊ะ150 บาทค่ะ ค่ะพรหมพิมานพรหมพิมานไซส์แม่พันธุ์แล้วนะ150 บาทนะคะจัดส่งให้ฟรีจ้าพรหมพิมานนะคะ ค่ะค่ะสุดท้ายจ้ะมานางรากสดป้ายทุกกระถางเลยนะคะ FC นี่นะคะป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ150 บาทจัดส่งให้ฟรีเลยนะคะวันนี้บอนสีพี่จินจัดส่งฟรีค่ะ FC จ๋าโอ้โห มีแต่บอนป้ายบอนด่างสวยๆเลยนะคะชอบกระถางไหนโทร add ไลน์หาพี่จินค่ะ FC วันนี้พี่จินก็มีบอนสีมาแบ่งปันให้ประมาณเท่านี้นะคะวันนี้ป้าแมวก็ขอสวัสดี ไปกับบอนสีสวยๆบ้านพี่จินนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี แล้วก็ขอบคุณน้ำใจ FC ทุกท่านมากเลยค่ะช่วยป้าแมว F บอนสีขอบคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะที่เป็นกำลังใจให้ป้าแมวและ พี่จินป้าเขียวพี่พรทิพย์ แล้วก็แม่น้องม่อนและอีกหลายท่านนะคะที่ป้าแมวไปทำ YouTube ให้นะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ